เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
มีอะไรวะ
มีคนตัดคลิปไลฟ์เมื่อวานแล้วก็แชร์ไปทั่วเลย แกดู
นี่มันจงใจ discredit แล้วนี่ฝีมือใครเนี่ย
จะฝีมือใครก็ช่างมันก่อนเถอะ ที่แกต้องสนใจก็คือ กรรมการบริหารคนอื่นๆเนี่ยเขาไม่พอใจมากที่ไอ้คลิปเนี้ยมันทำให้หุ้นชานเวลตก แล้วตอนนี้ นักข่าวก็มารอฟังแกแถลงอยู่
แต่ฉันไม่ได้นัดนักข่าวมาแถลงวันนี้นี่
ก็ในเมื่อทุกคนเขาอยากรู้ฉันก็เป็นคนนัดมาเองแหละ แกจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยหุ้นร่วงไปตั้งเท่าไหร่แล้วใครๆก็จับตาดูเราอยู่ ถ้าชาญเวล กอบกู้ชื่อเสียงขึ้นมาไม่ได้ ไอ้โปรเจกต์ที่แกจะร่วมลงทุนกับ J Real Estate มันก็อาจจะล่ม เสียชื่อเสียหน้านะไม่เท่าไหร่ แต่มันจะเสียเงินไปอีกเป็นพันล้านและที่สำคัญ ในเตชิต มันก็รอเสียบงานแกอยู่
ก่อน
อะไรอ่ะ
นี่ก่อน
เฮ้ยแม่ลุงผู้ใหญ่
เฮ้ย พวกเราจะรอดแล้ว
เฮ้ยมันอะไรกันวะเนี่ยเดี๋ยวอ่านหน่อย เป็นกำลังใจให้หมู่บ้านนะคะทีมชื่นชีวา
เฮ้ยดูนี่ฮะ คนสู้ชีวิตพวกเราต้องหนับหนุน
มีอีกมีอีกมีอีก เคยมาพักที่นี่แล้วโอมากวิวดีราคาไม่แพง
แต่เสียอย่างเดียว ไม่น่าแหกตากัน
เสียนี่ปากเสียไงพูดทำไมเนี่ยลูกหิน เดี๋ยวก่อนจ้า ไอ้ที่พวกเราอ่านกันเนี่ย มันก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนน้อยนะจ๊ะ คือพอไอ้ CEO หน้าผีดิบอะไรเนี่ยมันเปิดเผยท่าแท้ของตัวเองออกมาแล้วอ่ะ มันก็ทำให้คนหันกลับมาเห็นใจพวกเรามากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าไอ้เรื่องที่เราปาหี่หลอกเขาเนี่ย เขายังไม่ลืมกันหรอกแต่ฉันเชื่อนะว่า อีกไม่นานนักท่องเที่ยวจะต้องกลับมาที่หมู่บ้านของพวกเราแน่นอน
นักท่องเที่ยวมาเงินก็มานักข่าวมาเงินก็มา รวยเลย
เดี๋ยวนะมันก็เหลืออีกแค่ไม่กี่วันมันก็จะครบกำหนด ที่ไอ้ผู้ใหญ่เนี่ยไปเซ็นสัญญากับเขาเอาไว้ ต่อให้พวกเราไปโกยของมาขายให้หมดหมู่บ้านนะมันก็ไม่พอใช้หนี้เขาเป็นล้านๆหรอก แล้วถ้าไอ้หน้าผีดิบนั่นมันมายึดที่เราอย่างที่มันอ้างเอาไว้เนี่ยพวกเราจะทำยังไงกันน่ะ ฮะ
แม่ แต่คนเราก็ต้องมีความหวังสิจ๊ะแม่ ใครจะไปรู้ล่ะ ว่าไม่แน่ไอ้ CEO ผีดิบอะไรนั่นน่ะอาจจะเปลี่ยนใจ ล้มเลิกโครงการรีสอร์ทที่มันจะมาสร้างที่นี่เพราะว่าทนแรงกดดันจากสังคมไม่ไหวก็ได้ จริงไหมจริงไหมพวกเรา
จริงพี่
เราต้องมีความหวัง
จริงพี่
ใช่จริงจริงจริงใช่
ก็ดันไปรักคุณเขาแล้วโทษทีครับไม่ตั้งใจ